มาดูวิธีการดำนานะครับนี่ชาวนา ก็กำลังดำนาอยู่นะครับ นี่คือวิธีการทำนาหรือว่าการดำนาของชาวบ้านนะครับ ที่จังหวัด Sisaket ครับอำเภอ Khukhan จังหวัด Sisaket นะครับ
ลง YouTube มาให้หนูดูด้วยนะ
ครับ นี่แหละครับ
ขึ้น Khukhan ไหม
Sisaket Channel ครับ เคยเบิ่ง YouTube ช่องนี้บ่น้อครับ เขาไปกดชมในช่อง YouTube Sisaket Channel นะครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นกำลังดำนาชาวไร่ชาวนาดำนา ปกติหมองนี่นี่ว่านเอาบ่ครับสุปี
ปกติบ้านเอา
โอ้บาดนี้ปีนี้น้ำหลายบ่ครับ ฝนตกดีบ่ครับเนี่ย ฝนตกดีบ่น้ำหลาย
ดีปีที่แล้วนี่ ผมไม่ได้ดำเลย
โอ้ปีที่แล้วนี่ท่วมบ่ได้ดำเลยบ่มันท่วมหลายกว่านี้บ่ปีที่แล้ว
แม่นบ่ได้เขาเลย
โอ้ปีที่แล้วบ่ได้เข้าเลยแต่ปีนี้ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะน้ำนี่เนาะ น้ำปิ่มคันแท่หน้าเลยเนาะ แต่ว่าก็พอดำได้เนาะ
ก็ดำได้
ตกกานี่ไปตกอยู่ทั้งอีกทั้งอื่นพุ่นบ่ครับตกกา
จ้า
อืม
ตกไว้หมองโคก
ครับ ดำกันแค่สองคนนี่บ่ครับ
จ้า
อันไถแล้วบ่ครับเนี่ย
อันไถแล้ว
เพิ่นไถไว้คาดแล้วไว้เอาไว้เรียบร้อยวันฮะ
แม่นค่ะ
อืม
น้ำมันหน่อยพอขาดเอารถมาตีแล้วก็น้ำมันขึ้นมาอีก
โอ้โอ้ฝนตกบ่ครับหรือจังใดหรือน้ำมาจากทางใดนี่
ตกหมู่ก้อนจ้ะ
โอ้ครับ ฝนตกเมื่อก่อนนี่น้ำหลายๆเลยเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นวิถี ของชาวบ้านนะครับ เป็นวิถีของชาวอีสานนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพามาเบิงเพิ่นดำหน้าตากาเพิ่นไปลกกามาเพิ่นก็มาดำหน้านะครับถือว่างามอยู่นะครับ พี่น้องกาเพิ่น นี่นะครับ วิธีการดำหน้า ไอ้บ่เคยเห็นก็มาเบิงเด้อพี่น้องเด้อวิธีการดำหน้าของชาวอีสานครับ
ขนมจีนดำนา แต่อันหมองเกิดสี่แยกไฟแดงนะ แม่น แม่นบ่แม่นอ้ายว่ามาทายขนมจีน ขนมจีนสี่แยกไฟแดงอ่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือ วิถีอีสานวิถีชาวบ้านนะครับ การดำนาเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับ การดำนา นี่นะครับ วิธีการดำนาไผบ่เคยเห็นกับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อการดำนา ของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับชาวอำเภอ Khukhan จังหวัด Sisaket เพิ่นดำนานะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ